นอกจากพูดเข้าข้างตัวเองแล้ว ผมเข้าใจนะเดี๋ยวนี้นี่บอกเลยว่า ทุกช่อง ช่องหมอเล็กหายไปเลยนะครับไม่รู้ทำช่องอยู่หรือเปล่าน่าจะเบื่อนะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าช่วงที่หมอเล็กเนี่ยทะเลาะกับใคร แต่เรานี่ชอบเฉยๆ เพราะหมอเล็กไม่ก้าวต่อแต่ฝ่ายเขาก้าวต่อ เราก็โอเคใครยังอยู่ก็อยู่นะประมาณนี้หมอเล็กก็อาจจะโกรธเหมือนกับพวกเรานี่ไม่เข้าข้างไม่นี่ ก็จะคือหมอเล็กจะสนิทกับคุณ สรินนะน้องสรินยูเค อีสานยูเคหรือว่าที่อยู่ อังกฤษนะ รู้สึกจะน้องพวกน้องๆเขาจะท้อแท้ไปเลยเพราะว่าคู่กรณีเขานี่ยังอยู่ นะแล้วช่วงนั้นๆนี่ป๋าช่างแม่ก็อุ้มเขาอย่างเต็มกำลังเดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยป๋าช่างแม่จัดเขาแบบหนัก ก็แล้วแต่นะผมเองนี่ คือเหลือเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นแต่วันนี้ทำไมผมถึงบอกว่าผมเสียวย้อนหลัง ผมเสียวที่บางคนเนี่ยผม ให้หมดใจเลยนะ ไม่คิดว่าเหตุผลที่พูดเนี่ยจะไม่ยอมฟัง เอาเราพูดก่อนเลยก็น้องคนนั้นก็ถ้าดูอยู่ก็อย่าดูนะตอนนี้แต่บอกอย่างหนึ่ง ให้ดูเคส มหาเทพไว้เดี๋ยวนี้เขาเรียกมหาเทพแล้วก็ดังมากนะเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูเคสมหาเทพ2 เดือนแรกคนเฮโลเยอะ ไปดูเยอะไปตามเยอะเพราะอะไรพูดความจริงความจริงความจริง ความจริงคือตำหนิเพื่อนอย่างเดียวนะตำหนิคนอื่นอย่างเดียว ถามว่าเป็นยังไงเขาดังเขาดังได้ไงเขาก็ยังบอกอยู่ว่าตอนนี้ต้อง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยเพราะอะไรในโลกมันไม่มีแคบแบบนี้นะครับโลกโซเชียลนี่มันกว้างมากการไปอยู่ในโลกโซเชียลนี่ถ้าทำตัว เคยเห็นคนล้านวิวไหมทำตัวมาหลงชงเชงไป เหมือนกับอะไรแป๊บโฮอะไรทำนองนี้คนดูเป็นล้านวันหนึ่งน่ะนี่เหมือนกันเขาก็ใส่คิ้วใส่หนวดโยเยเขาไม่รู้หรอกคนอื่นน่ะเนี่ยก็ยังบอกอยู่ว่าขอบคุณ FCTP ที่มาติดตามอีก 30,000 กว่าไม่มีครับ FCTP ไม่ได้บ้าอย่างนั้นมีแต่คนใหม่เพราะอะไรไลฟ์ตั้งนี่จะเจอคนเยอะครับ ส่วนคนที่รักเขาอยู่ตลอดเวลาก็เห็นเนี่ยเขาก็มาโพสต์ตลอดคนนี้ซื้อสติกเกอร์ให้คนนี้โอนเข้าหลังบ้านอะไรเขาก็โอเคเขาก็อวดได้เนาะคนมันได้เงินก็อวดไปเถอะนะไม่ได้ว่ากัน แต่ เหมือนกับพูดถึงน้องคนนั้นนะ จำว่าไปกับลูกเทพนี่ เอาประมาณว่า200กว่า ตอนหลังนี่ น่าจะกลับมานะโอ้หลายคนที่ผมกาชื่อไว้นี่เห็นอยู่ตอนนี้นี่มาสวัสดีกันกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ประมาณ 3-4 คน ก็อาจจะไม่เห็นบ้างเช่น อีซิตี้หรือนะที่อยู่ด้วยกัน คือเขาชอบอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบ พูด ห้าวพูดหานอะไรทำนองนี้ก็อาจจะ อยากฟังเราด้วยอยากพูดก็เลยเป็น FC ทั้งสองคนสุดท้าย ให้จำไว้ว่าคนที่ไปกับลูกเทพนี้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหมด รวมทั้งน้องแอนแอนด้วยก็กลับมาอยู่ TP เหมือนเดิมเพราะอะไรคนเรามาดูตรงนี้นี่ เขาจะดูที่ความสบายใจความอิ่มเอิบใจในคำพูดก็คือพูดง่ายๆถ้าเป็นพรรคพวกเดียวกันพูดมันโอเคนะถ้าพูดไม่ใช่เรื่องที่เราชอบ เราจะไม่ชอบ แต่ก็นั่นแหละ ยังไงวันนี้เรารักใครชอบใคร <coughs> ก็ทำ ไม่มีอะไรหรอกโลกโซเชียล ชอบได้ก็เกลียดได้ไม่ชอบ วันนี้วันหน้าก็อาจชอบได้แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นเถียงกันแล้ว ส่วนมากก็คือเหมือนกับจะ หอบหิ้ว FC นะ เพื่ออะไรเพราะอะไร หอบหิ้ว FC เพื่อเดินทางแหละ เพื่อเดินทางนะผมบอกเลยเพราะอะไร มันไม่ได้ต่างกันเลยกับผมว่าลูกเทพสมัยก่อนผมบอกลูกเทพ2 อาทิตย์นะเดี๋ยวด่าลุงแน่ ไม่ถึง5 วันแซะเลยนะไม่ยุติธรรม ตอนนี้คืออะไร ไอ้นั่นอีนี่เลยตอนนี้เห็นไหม ไอ้ที่ออกไปนะพ่อคิดว่าจะดึงคนไปด้วย คนเราความจริงเนี่ยถ้ารักคำว่ารักนี้ไม่ได้เกิดง่ายๆนะ ถ้าพูดแค่พูดดี แต่วันนั้นพูดดีห้าวหาญแต่สู้อยู่ฝ่ายนี้เขาก็โอเค ถ้าห้าวหาญแต่ไม่สู้อยู่ฝ่ายนี้กลับรบราฆ่าฟันกับฝ่ายนี้ก็ไม่ประมาณนั้นแหละแต่ไม่มีใครตายครับบอกเลย YouTube นี่ถ้ารู้จักวิธีที่จะดิ้นรนอยู่เสมอไม่ยอมแพ้จะไม่ตายดูมหาเทพเป็นสำคัญอีกหน่อยก็ถึงแสนซับแล้วครับ <laughs> คนที่มาถ่ายตอปูนเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้โด่งดังเขาไม่ได้ มีคนฮือฮาเหมือนผมนะเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปกลุ่มนั้นทีอันนี้ทีเขาได้แสนซับก่อนผมเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่การอยู่ในวังวนนี้เหมือนท่านนั้นนี่อยู่มานานยังไม่ใกล้เลยแสนซับเห็นไหมเพราะเขาอยู่จุดเดียวเขามีจุดมุ่งหมายเดียว แต่คนที่ออกไปนั่นไปนี่นี่ ไม่นานก็ได้แสนซับครับ <coughs> พูดถึงธนันกับดาวมาไกลดาวมาไกลนี่มาที่หลังธนันด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนี่เราก็ดูไปนะครับดูไป วันนี้นี่ผมบอกเลยว่ากำลัง ห่อ FC ไปด้วย <laughs> ให้รู้ FC บางทีก็มีค่านะบางทีก็ เหมือนกับไปทำความ ถ้าเขาแย่เราหน่อยเราก็จะนี่นะแต่ผมไม่ว่าอะไรหรอกแต่ก็เขาห้ามพูดแต่ก็จะพูดว่าวันนี้นี่เหมือนกับพูดเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันว่าทำไมเรามองแบบนี้เพราะวันนี้นี่ ผมเห็นแต่เขาทะเลาะกันเขาเห็นแต่พูดกันไปดูคนนี้นามเขาก็จะเอา ของ น้ำตาลเปรี้ยว มาวิเคราะห์วิจารณ์เปิดฟังแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ ในขณะเดียวกันผมก็ไปดูช่องพวกเหล่านั้นเหมือนกัน เวลาที่ <coughs> จะทำให้ คือ ความไม่เป็นกลางเกิดขึ้นกับเราก็คือดูไม่จบคลิป <laughs> ใครจะไปดูจบคลิป3 ชั่วโมงนะฉันทำงานนะ ย่อมาให้หน่อยสิสัก10 นาที5 นาที ว่ากันหน่อยนะก็ไม่ได้ดูนะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ที่แน่ๆคือตัดสินใจเยอะแล้วนะว่าโอ้โหเสียวนะถ้าคิดได้ต่อไปนี่ ไปวังปู่ไปอะไรก็ ไม่รู้แหละแต่นิสัยเดิมมันก็เหมือนเดิมนะเห็นใครก็วิ่งก่อนนะ <laughs> ยิ่งชอบอะไรนะจิโก้เจแปนเนี่ย <laughs> เขาเป็นเด็กที่น่ารักมากนะ ก็แล้วแต่นะคือเราไม่ได้เสียใจหนักหนาหรอกเพียงแต่เราเสียวนะ ดีแล้วที่เราไม่ได้พูดความลับให้ฟังดีแล้วที่ไม่ได้โทรหาคนบางคนเพราะ เราดูนิสัยออกนะ การที่ มีปัญหากับป้าผมบอกเลย เมื่อมองว่าป้านี่คือเด็ก ป้านี่คือตัวรอง ซึ่ง ไม่ใช่คนเด่นดังอะไรเลยเนี่ย มันก็เลยเกิดความไม่เกรงใจนะความไม่เกรงใจแต่คนทีนี้เนี่ยคนมองนะคนมอง FC ทั่วไปบ้างยูทูบเบอร์บางคนเขามองเนี่ยเขามองเขาไม่ได้เอาคำพูดเหมือนคุณด่าใคร หรือไม่ด่าใครนี่